สิ่งที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอ ทุกคนเชื่อในคำพูดนี้หรือเปล่าคะ และแน่นอนค่ะ ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มันไม่ได้สามารถที่คุณจะเปลี่ยนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วได้ แต่คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆ ว่ามันควรจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายในชีวิตของคุณได้ค่ะ ที่วันนี้ครูเก๋พูดถึงเรื่องนี้ เพราะมีโอกาสได้อ่านเจอนิทานเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระราชาคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเขามีเพื่อนสนิท แล้วก็เพื่อนสนิทของพระราชา เป็นคนที่ชอบมองถึงเรื่องดีๆ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นๆ จะดีหรือว่าเหตุการณ์จะร้าย เขาก็มักจะพูดว่านี่แหละเป็นเรื่องที่ดีนะ ทั้งสองคนชอบออกไปล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจค่ะ แล้วก็มักจะออกไปล่าสัตว์ด้วยกันเป็นประจำ จนวันหนึ่งขณะที่กำลังล่าสัตว์ เพื่อนรักของพระราชาเผลอทำปืนลั่นค่ะ แล้วปืนนั้นก็บังเอิญไปโดนนิ้วของพระราชา ทำให้นิ้วเท้าของพระราชาขาดกระเด็นค่ะ เพื่อนของพระราชาก็เลยพูดว่า นี่เป็นเรื่องดีนะ พระราชาตอนนั้นทั้งเจ็บแล้วก็โกรธมากๆค่ะ จึงได้จับเพื่อนคนนี้ขังไว้ในคุกมืด ระยะเวลาหนึ่งปีผ่านไป พระราชาออกไปล่าสัตว์พร้อมกับกลุ่มทหาร แต่โชคร้ายมากที่ได้พบเจอกับเผ่ากินคนค่ะ ทำให้กลุ่มทหารของพระราชาแตกกระเจิงกันไปคนละทิศละทาง ต่างคนต่างก็หนีเอาตัวรอด มีพระราชาคนเดียวที่ถูกจับ และเมื่อถูกจับตัวไป พระราชาก็สั่นกลัวเป็นอย่างมาก เขามารู้ตัวอีกไม่นานว่าจะถูกฆ่ากินแน่ๆ แต่บังเอิญว่าขณะที่ชนเผ่าชนเผ่ากินคนน่ะกำลังทำพิธีกรรมล้อมรอบกองไฟอยู่ ก่อนที่จะสังเวยพระราชา เขาก็จะต้องมีการเอาพระราชาไปอาบน้ำให้เนื้อตัวสะอาดสะอ้านก่อน ปรากฏว่าชนเผ่ากินคนสังเกตเห็นว่านิ้วของพระราชาขาดค่ะ นั่นหมายความว่าชนเผ่ากินคน เขาจะกินเฉพาะคนที่มีอวัยวะครบ สามสิบสอง เท่านั้น เพื่อเป็นการที่จะบูชายัญให้ชนเผ่าของเขาเจริญขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าพระราชามีนิ้วที่ขาดไป มันผิดหลักของชนเผ่าและอาจจะเป็นกาลกินี ทำให้เขาปล่อยตัวพระราชาไปแล้วก็ไม่กินพระราชาค่ะ พระราชาดีใจมากที่รอดมาได้ เพราะการที่นิ้วขาดสามารถเป็นการช่วยชีวิตพระราชาได้ ไม่ให้เขาถูกฆ่า พระราชานึกถึงเพื่อนของเขาขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์ปืนลั่นในวันนั้นทำให้พระราชารอดชีวิตในวันนี้ พระราชารีบไปที่คุกมืดที่ขังเพื่อนไว้ เมื่อได้เจอกับเพื่อน พระราชาก็รีบเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง รวมทั้งกล่าวขอโทษเพื่อนที่ได้ขังเอาไว้ในคุกเป็นเวลานานค่ะ เพื่อน นายพูดถูก มันเป็นเรื่องดีที่นิ้วโป้งของข้าขาดหายไป ขอโทษนะที่จับนายมาขังคุกเป็นเวลานาน ฉันรู้สึกแย่กับนายมาก ฉันขอโทษนายจริงๆ เพื่อนของพระราชายิ้มออกมาแล้วก็พูดว่า ไม่ต้องขอโทษเลย นี่เป็นเรื่องที่ดีนะ พระราชาทำหน้างง เมื่อได้เห็นคนพวกนี้เขาไม่ เมื่อได้เห็นเพื่อนคนนี้เขาไม่โกรธเขาเลย มันเป็นเรื่องดียังไง พระราชาก็เลยถาม เพื่อนของพระราชาตอบว่า ลองคิดดูนะ ถ้าในวันนั้นนายไม่ได้จับเราขังไว้ในคุก แล้วเกิดออกไปล่าสัตว์ด้วยกัน แล้วบังเอิญว่าเราอ่ะถูกจับ รับรองว่าตอนนี้คงจะโดนชนเผ่ากินคนน่ะ ฆ่าตายไปแล้ว เพราะว่าเราเองมีอวัยวะที่ครบ สามสิบสอง ประการ เป็นไงกันบ้างคะ พอพูดมาถึงตรงนี้ พระราชาเองก็รู้สึกว่าเพื่อนของเขาเป็นคนที่สามารถมองทุกอย่างให้เป็นเรื่องดีได้ โดยรวมเป็นเรื่องที่พระราชากับเพื่อน เขาสามารถที่จะหาข้อดีในเหตุการณ์แต่ละอย่างได้ เหตุการณ์บางเรื่องฟังดูเป็นเรื่องที่เลวร้ายอย่างเช่นเรื่องที่นิ้วขาด หรือแม้กระทั่งเรื่องที่โดนชนเผ่าจับตัวไป เรื่องที่ต้องโดนจับขังคุก แต่ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เขาก็สามารถที่จะมองสิ่งเหล่านั้นให้เป็นเรื่องที่ดี ไม่เอาตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ และก็สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เปลี่ยน แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือมุมมองของเขาที่มีต่อสถานการณ์นั้นๆ คุณเองก็เช่นกันนะคะ ถ้าทุกวันนี้คุณเจอเรื่องที่แย่ เจอเรื่องที่คุณรู้สึกว่าหนักหนาเกินที่คุณจะรับไหว คุณเชื่อไหมคะ ว่าถ้าคุณสามารถหามุมมองดีๆในเรื่องนั้น ถ้าคุณพบเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น สิ่งดีๆ และสิ่งที่ใช่จะมาหาคุณในเวลาที่เหมาะสมเช่นเดียวกัน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ